สวัสดีครับ ครับผมก็งานวันนี้นะครับผมอ่าเป็นงาน Next Page นะครับผมของ Studio Wabi Sabi นะครับผมก็เป็นงาน line up สำหรับอ่าเรื่องที่จะ on air ในปีหน้านั่นเองใช่ครับ
อ่ะพี่นิวขา
ครับ
line up ของปีหน้าเป็นยังไงคะ
อ่าอันนี้คือจะ on หลังงานถูกไหม
อ่าหลัง
ไม่จริงไม่จริง
อ่า
เดี๋ยวเธอก็ลงรูปกัน
ปีหน้าของของเราเนี่ยจะมีที่เปิดแบรนด์วันนี้ทั้งหมดหกโปรเจกต์ครับซึ่งจริงๆอ่ะจะมีโปรเจกต์มากกว่านี้อีกแต่ว่ายังอุบเป็นความลับอยู่แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ใช้คำว่าร่วมงานกับ บ้านใกล้เรือนเคียงเยอะมากขึ้นครับมีการทำงานกับ partner ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อค่ายต่างๆนะ
ใช่ครับผม
<laughs> ค่ายต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอ่า บี บาย ก็มานะครับดูมันดีก็มีนะครับ
ครับผม อ่า
ฝั่ง Insight ก็มีนะครับรวมถึงเอ่อขาบ้านพี่พี่เขตฐานทัพด้วยนะครับก็เนี่ยแล้วก็มีน้องๆที่มาจอยๆกันนะทั้งเด็กเก่าแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงครับผม
ใช่ครับผม อ่าใช่ อยากให้เห็นตอนมาทั้งหมดฮะล้นเวที
ใช่
เก็บให้หมดนะฮะ
ทั้งหก
ครับผม
ทั้งหกโปรเจกต์ที่จะเปิดใหม่ line up ทั้งหมดจะจะได้ดูกันภายในปีหน้าเลย
อาจจะมีฉลับไปสองพันยี่สิบห้าบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็จะพยายาม wrap up ให้จบทันภายในสองพันยี่สิบสี่ทั้งหมดครับ
ทำไมเปิดตัวยิ่งใหญ่ขนาดนี้สำหรับวาบิซาบิ
เพราะว่าปีก่อนนู้นเนาะสองปีที่แล้วเราทำ Glow Up ใช่ไหมครับแล้วก็กว่า Glow Up มันจะเสร็จอ่ะมันก็ล่วงเลยมาเนี่ยจนถึงตอนเนี้ยแล้วปีที่แล้วเราก็ไม่มี line up ก็รู้สึกว่างั้น ถ้าเราจะทำ line up อีกทีอ่ะเราต้องทำให้มันใหญ่ไปเลย ครับ
ความพิเศษของแต่ละโปรเจกต์
ความพิเศษของแต่ละโปรเจกต์หรอมันก็มีโปรเจกต์ที่ เอ่อใช้คำว่าอะไรเรียนรู้จาก Glow Up มากขึ้นเนาะว่าคนดูต้องการอะไรหรืออยากดูแนวไหนมากขึ้นรวมถึงพี่บุญเองก็ชอบบ่นตลอดว่าเลิกทำดราม่าได้แล้วอะไรเงี้ย ให้ทำใสๆบ้างปีนี้ก็เลยใส
ทุกวันนี้คนเครียดพอแล้วไงใช่ก็เลยเออทำใสๆบ้าง
ๆก็เลยทำ ก็เลยทำใสๆขึ้นเยอะขึ้นแต่ก็จะมีเรื่องที่คนนี้เขาภูมิสองคนนี้เขาภูมิใจนำเสนอเขาอยากทำ
ฮะอ๋อใช่ครับผมก็เป็นโปรเจกต์แวมไพร์นั่นเองคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ส่วนตัวบุญเป็นคนชอบแวมไพร์อยู่แล้วเนาะก็เลยแบบอยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคืออีกหนึ่งคืออยากให้แบบอ่าน้องๆในค่ายมาร่วมเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราวางแผนที่จะทำมานานมากน่าเป็นปีเลยมั้งครับตอนนี้ก็ยังวางแผนอยู่เพื่อแบบ อยากให้มันออกมาดีที่สุดไม่อยากเร่งใช่ครับผมก็
ตอนนี้ก็มีนัดวันเข้ามาคุยเรื่องบทกันด้วยครับว่าอยากให้เป็นที่ทางไหนก็ถามทั้งทั้งตัวบุญทั้งเปรมเองว่าอยากให้เรื่องเนี้ยที่เป็นเรื่องของสองคนเนี้ย
ใช่ครับผม
เดิมดำเนินเรื่องไปทิศทางไหนครับ
ใช่ครับผมแต่วันนี้ก็ทุกคนจะได้ดู pilot พร้อมกันนั่นเองครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าตัว pilot นะครับผมมันยังไม่ใช่ตัวที่สิ้นสุดนั่นเองมันอาจจะแค่ออกมานิดหน่อยเพราะเพราะให้เห็นแบบ mood and tone ภาพแต่จริงจะมีอ่ามีกลิ่นๆนิดนึงแต่พอ
ใช่ใช่เป็นกลิ่นกลิ่น
on เต็มเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้ครับผม
น้องๆคนอื่นบ้างอย่างบาสเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องแรกที่มันจะมาเปิดตัวในค่ายวาบิซาบิ
ใช่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเป็นน้องใหม่ครับผม ครับมาสร้าง
เล่นเรื่องอะไรเล่นเรื่องอะไรพูดไป
อ่า Forever You ครับผม
อ่า
สร้างความสดใสให้กับ wabisabi นะครับ <laughs> เห็นบอกดราม่ามาเยอะนะฮะ
อ่า
ก็เรียกเป็นยังไงครับบาส
สดใสเลยครับ เหมือนที่ทุกคนอยากจะเห็นมันนะครับ แล้วผมก็กลับมาเล่นซีรีส์วายอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
อ่า
ปกติเราจะเห็นบาสความสดใสอยู่ในแนวเด็กมัธยมนั่นโน่นนี่พอเรื่องนี้มันจะโตขึ้นมาหน่อยเลยฮะ
โตขึ้นมาแบบนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงเท่านั้นแหละ
นิดนึงนั่นแหละ
แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากที่จะเห็นมันอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวแม่แม่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวไปขุนให้อ้วน
อืม <laughs>
นี่ไม่อ้วนพออีก
พี่ถือว่าไงครับสำหรับสำหรับโปรเจกต์นี้ของน้องบาสที่แบบจะ
จริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันมีทั้งน้องบาสเนาะมีน้องเอิร์ธมีต้นหลิวหลิวจิ๋วอยู่ไหนหลิวจิ๋วอยู่นู่น
เดี๋ยวจริง
แล้วก็จะมีน้องโอ๊ตอีกคนหนึ่งอยู่หลังเวทีเตรียมตัวอยู่นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ นิยายค่อนข้างดังมากๆครับเป็นมาจากนิยายเรื่องเอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเซตนิยายสี่สี่หมอ
จริงเหรอ
ก็มี East South North West อะไรเงี้ยก็เป็นโจฮันนอร์ทน่าจะเป็นชื่อที่ที่ทุกคนเคยคุ้นหูกันมากที่สุดก็คือเรื่องเรื่องนี้ครับผม
เอส
ก็นี่น้องนอร์ทของเรา
นอนครับ
โปรเจกต์ต่อไป แต่ละเรียนไล่มาเลยค่ะ
โปรเจกต์ โปรเจกต์ต่อไปเอ๊ะ
อ่ะ
ที่นางไทยพูด
ใครนะ ต่อไปใครอีกดีนะ
แวมไพร์ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเอาบ้านเอาบ้าน
เฮ้ยใครอีกครับ
บ้านที่ร่วมกับพี่เขตละกันครับของพี่ฐานทัพพี่เขตฐานทัพก็จะเป็นเรื่องเอ่อ
อ่า
First Degree ครับ
ครับ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนในโรงเรียน
อือหือ
ก็คือ ต้าเป็นตัวละคร
ครับผม
หลัก นะครับแล้วก็มีรับเชิญต่างๆก็มีเป็นต่อมีเติ้ลแล้วก็มีน้องพร้อม
ใช่
ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ หาสาเหตุสาเหตุการตายของพี่ชายของต้าว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผมก็
โปรเจกต์ของเรา
ครับก็วันนี้ก็จะได้เห็น pilot นะครับผมอืมก็เป็นนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับผม
ที่จะปล่อยออกมาให้ทุกคนดูวันนี้ครับผม
ไล่ที่เราโปรเจกต์ไม่มีตอนที่สาม
สามสามแล้วปะสามหรือสี่
สามแล้วสามแล้ว
ใช่
สามแล้ว
Forever You
เออ
สามไม่อยู่สวัสดีกี
เวอร์ดิกรี
เอ่อวาดทิวาครับอันนี้ก็เป็นยูริเรื่องแรก
อยู่ใน
ของของวาบีนะครับก็จะมีน้องออมสินกับน้องมายา
ใช่ต้องบอกว่าเคมีดีมาก
ที่ จริงออมสินสวยเนาะ
จริงแบบ น่ารักอยู่คู่กันแล้วน่ารัก
คือในเรื่องจะเป็นเรื่องของเจ้าของร้านดอกไม้ครับที่ได้กลิ่นความรู้สึกของคนว่าเอ้ยคนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วบังเอิญ ได้ไปส่งดอกไม้ในงานแถลงข่าว เปิดตัวหนังก็ได้เจอกับออมสินแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยเขาเศร้าจังเลยเข้าไปหาเขาเข้าไปคุยจนเกิดความสัมพันธ์ขึ้น